ห้ามแอบมอง ห้ามทำตัวอนาจารเข้าได้ไหมเฮ้ย เข้าได้ฮะ แล้วมันก็ต้องพิสูจน์นะสิว่าแบบ แล้วตอนนี้ห้ะหงิงก็มาเจอกับ <laughs> โอ้ my god อะไรเนี่ย ทาโร่ยามาดะทำไมเป็นสภาพนี้ทาโร่ โอ้โห แล้วเขาก็ชอบเล่นมุกกับบูโดนะ โดยการจับ แล้วก็บอกบูโดว่า ไปด้วยกันไหมจ้าที่รัก เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด สวัสดีฮะ มังงอกหญิงเองฮะหญิงฮะเฮ้ย วันนี้น้องฮะหญิงมาทำอะไรบอกได้เลยว่าแบบมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยจะได้อะฮะ แต่อย่างไรก็ตามกดไลค์กด sub ให้น้องห้ะหงิงหน่อยฮะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยฮะ ไม่รอช้านะวันนี้เข้าเรื่องเร็วเว้ยไปโรงเรียนเลยฮะ ซึ่งนี่ฮะก็เป็นหน้า loading ฮะ ก็จะได้ยินเสียงยายโอซานะคุยกับรุ่นพี่นิดหน่อยเนาะตั้งแต่รูปหน้าโหลดมันก็จึ้งห้ะหงิงละสายตานอกจากยายนั่นไม่ได้เลยมันจึ้งมันอึ้ง <laughs> ทำยังไงก็กวาดสายตาไปจากคนนั้นไม่ได้เลยฮะ หน้า loading ก็จะรอสักพักหนึ่งฮะ เหมือนแบบยายโอซานะกับรุ่นพี่คุยกันเสร็จอะก็จะโหลดเสร็จฮะ รอไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนางก็คุยกันเสร็จละ นี่เสร็จแล้วฮะ อ่ะ มันเนี่ยมันอธิบายไม่ได้ฮะ <laughs> เนี่ยมันอธิบายไม่ได้อยู่ดีๆ แล้วก็มาเจอเลียวบะ มาเจอแม่ของเรา แล้วข้างๆอีกก็เป็นฟันเกอร์ฮะ ซึ่งนางน่าจะเป็นแบบว่า ฟันเกอร์เป็นผู้หญิงรักสนุก เธอก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงสนุกยังไงนะ <laughs> เริ่มอันตรายแล้วเจ้าของ mod ฮะ แล้วนี่ก็เป็นหัวหน้าแก๊งนักเลงใช่ไหมฮะ อายานาเอะไอชิเป็นน้องสาวคนเล็กที่สุดของอายาโนะ <laughs> โอเคฮะ ก็ครอบครัวสุขสันต์เวอร์แล้วนี้ใครอะ Stalker's mom อ๋อเป็นแม่ของตา stalker นะจำได้แล้วฮะ แล้วยายคนนี้ล่ะอามาย mom โอเค แม่ของอามายแล้วนี่คือ โอ้ย อะไรอะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปใกล้ๆฮะ
Anyways, motherfucker. Fuck my.
คำแปลมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะทุกคน <laughs> คือ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่เราหรือเปล่านะ ขอลองดูหน่อย อ๋อ คือเขาบอกว่ารุ่นพี่ของเราอ่ะเป็นคนที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนฮะ แล้วเขาก็อยากเป็น singer นะ อยากเป็นนักร้องอะดิ ก็เลยได้ยินเสียงเขาร้องเพลงตลอดเวลา แต่เพลงมันแบบว่า <laughs> ถ้าหญิงจะไม่บอกคำแปลนะ แล้วห้ะหงิงก็อาจจะเซ็นเซอร์ด้วยฮะ แต่แม่งโคตรจี้อ่ะ นะ เดี๋ยว แล้ว <laughs> เฮลิคอปเตอร์อะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วมันคือตัวอะไรก่อนเอาเขาชื่อ Mommy Long Legs ฮะเขามักจะไปชอบเที่ยวกับไบบารุซึ่งเขาไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่ารูปลักษณ์ของเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยติ๊กอะฮะมันแปลเป็นภาษาไทยว่าแบบว่าอวบอึมอะไรอย่างนั้นไหมฮะ <laughs> โอ้ยแล้วอยู่ดีๆก็มีใครเดินผ่านมาอีกเนี่ยเดี๋ยวแล้วมันจะมีไลบารุกี่คนเนี่ยอันนี้คือไลบารุจริงหรือเค้กโอ้โห <laughs> อันนี้คือไรบารุจริงเหรอเพราะชื่อไรบารุฟูเมสึขอดูประวัติหน่อยเอ้าชิบหายแล้ว ไม่มีประวัติเหรอฮะตอนนี้หญิงงงไปหมดแล้วฮะอันเนี้ยเดี๋ยวโอ้ยคือ mod มันก็จะมีความกระตุกนิดหนึ่งฮะทุกคนคนนี้คือโอซานะ จริงหรือเค้กอ่ะเป็นอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแต่แบบว่าการแต่งหน้าของมันก็คือแบบ <laughs> ปึ้งอยู่นะคิซานะคิซานะฮะเป็นสมาชิกของ 3A 3A คืออะไรหรอเป็นแก๊งในโรงเรียนเหรอฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่หยิ่งมากแล้วก็ขี้อ่อยสุดๆอะแล้วเขาก็มีแบบว่าแลมโบกินี่สีชมพูด้วยนะโห เลิศเกินแล้วดูชื่อจริงของยายคิสนะนะเขาบอกว่าชื่อจริงคือลิชนั่นแหละฮะ <laughs> My God ชิบหายแล้วห้ะหงิงคิดว่าคำหยาบน่าจะเยอะมั้งเนี่ยไม่รู้ว่า YouTube จะว่าอะไรห้ะหงิงหรือเปล่าวะมันแบบอาจถ้าเซ็นเซอร์คำหยาบห้ะหงิงก็คงจะเซ็นเนาะส่วนนี้ก็คือยายโอกะฮะเป็นสมาชิกของ 3A เดาๆนะ 3A น่าจะเป็นสมาชิกของแก๊งไอ้นี่ป้าหนามหัวใจไหมฮะโอกะในเวอร์ชันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นคนที่หยาบคายที่สุดแล้วก็ sassy ที่สุดตัวแม่ตัวเลิศที่สุดนะซื้อหลุยส์วิตตองทุกอาทิตย์ <laughs> แล้วชื่อจริงของเขาก็คือเดมอน โอเคฮะแต่ก็คือแก๊ง 3A น่าจะเป็นแก๊งที่รวยโคตรๆแล้วยายนี่คือมามอง ไรบารุโรคจิตมามองโอซานะแบบเหมือนคนแอบชอบเลยอะแล้วนางถือมีดเราสามารถหยิบได้ปะเอ้ยอย่าเขาจะขโมยมีดอะ <laughs> หยิบได้ไหมอะเฮ้ยเราหยิบมีดมาได้เว้ย <laughs> เรามีดมันหายไปแล้วฮะเอ้ยโคตรเท่มีดเคลื่อนที่เวอร์ส่วนตรงนี้ก็คือยายใบลาบุใบลาบุเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อไอเสียงเฮลิคอปเตอร์มันก็คือมาจากยายใบลุบาใบลาบุ ช่างมันเถอะฮะไปดีกว่าแล้วก็มาเจอกับยายอมาย อันนี้เป็นอมายจริงเขาสามารถทำให้ก้นคุณใหญ่ขึ้นได้12เท่าภายในไม่กี่วิ อะไรวะเนี่ยโอ้ยแล้ว ไอ้ป้ายพวกนี้นี่ก็ใช่ย่อยนะเดี๋ยวก่อนโรงเรียนเนี้ยห้าม twerking ฮะถ้าจับได้ว่าใคร twerking อ่ะจะโดนตบก้น3ชั่วโมงติด แต่อันนี้นี่แม่งแบบจันเกินนะคุณต้องให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอโอ้โห ห้ะหงิงจะโดน YouTube อะไรไหมเนี่ยไม่แน่ใจเลยอะแล้วอันนี้ฮะ การใช้ make up เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมฮะโอเค <laughs> ฮะมาดูเจ้าหญิงก่อนโอ้ยโอ้ยเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เขาบอกว่าเจ้าหญิงคนนี้เป็นคนที่ขโมยชุดมาจากแม่ของเขาหรอแล้วก็ปฏิเสธที่จะใส่ชุดนักเรียนเพราะว่ามันแพงไม่พออ่ะ ตัวเลิศเกิน ยายเจ้าของ mod นี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ตัวแม่ตัวปังอยู่นะแล้วนี่คือยายปึ้งเลดี้ดิมิเทสคือโอเคคำอธิบายให้หญิงไม่อ่านนะทุกคน <laughs> มันมีแต่คำว่าแล้วก็ ประมาณนั้นนะฮะเฮ้ยแล้วต่อไปฮะห้องพยา ห้ะหงิงเกาหัวอยู่อะตอนเนี้ยมันแบบ โอ้มาคากุย่าเหรออันนี้คือยายคากุย่าเหรอแต่อย่างแรกอะโอ้ยขอร้องเลย ไปผ่า จริง มันต้องผ่าแล้วฮะ อันนี้คือเกินเหตุนะเวอร์เกินแล้วในห้องคุณครูฮะก็เหมือนเป็นคุณครูจากอันนี้ไหม เป็นคุณครูจากภาคแม่หมดเลยฮะชิกุซะอุ้ยดูประวัติไม่ได้ด้วยฮะแต่ก็แบบว่า หล่อนทุกตัวไปผ่าด่วน <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ น้องคืออิงบล็อบหมึกสีดำหรอเขาเป็นนักเรียนที่ฉลาดที่สุดฮะซึ่งเขาอ่ะมีไฝสีดำอยู่บนแก้มและเขาว่ากูรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเพ้นตัวเองให้ดำทั้งตัวเลย ก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นแบบว่าคนที่ genius นะอัจฉริยะ งง น้องจากสปอนบ๊อบนี่แพทริกชื่อน้องแพทริก แม้ว่านางจะเป็นปลาดาวที่ไร้ประโยชน์แต่เขาว่ามันก็โอเคนะที่จะเดินไปโรงเรียนนี้ หญิงก็อยู่ดีๆมาเจอน้องหมีด้วยฮะโอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปดีๆก่อนหมีมันขี้กลัวฮะนี่หมีตัวเนี้ยบอกว่าอยากเป็น drag queen นะ แต่ว่าก็โดนบูลลี่ฮะเวลาบอกเรื่องนี้กับเพื่อนนะแล้วเขาก็บอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะเป็น drag queen แล้วก็จะให้เพื่อนของเขาอ่ะมาขอลายเซ็นเขาฮะเอาสินี่น้องหมีอยากเป็น drag queen ฮะเฮ้ยตอนนี้น้องห้ะหงิงก็มาเจอกับยายจากดิสนีย์อ๋อเขาเป็นสภาด้วยว่ะเป็นตัวละครที่มาจากดิสนีย์เนาะคนนี้ก็คือดินเดเรล่าอันนี้ห้ะหงิงไม่รู้จักนะเธอไม่มีอะไรเลยนอกจากเป็นคนขี้ขลาดยกเว้นแต่ว่าจะยิ้มไปวันๆโดยไม่มีเหตุผลนะฮะเอาจริงๆแล้วเธอก็เป็นแค่คนตาบอดนะโอ้ คำอธิบายนี่คือแบบ มัน <laughs> ห้ะหงิงอึ้งอ่ะ นี่มัน photographer ฮะแต่เอาจริงปะ มันคุ้นอ่ะ มันแบบต้นไม้ของนั่นแหละฮะเขาชื่อมิสเตอร์เพิร์ฟฮะแต่คำอธิบายไม่ค่อยดีให้หญิงข้ามดีกว่านะคนเนี้ย <laughs> โอ้ย แล้วตอนนี้ห้ะหงิงก็มาเจอกับ <laughs> โอ้ my god ปกติเขาจะเป็นรูปปั้นใช่ไหมฮะมีเพลงด้วยเหรอ <laughs> บริตนีย์ เพลงบริตนีย์ฮะ twerk ใหญ่เลย โอ้ยแล้วตรงนี้คือป้ายหน้าห้องน้ำผู้หญิงนะห้ามแอบมองห้ามทำอนาจารไหน มันต้องมีอะไรแน่เลยอะในเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ฮะทุก โอ้ยดีนะแบบว่าไม่อยู่ใกล้ๆฮะไม่งั้นถ้าหญิงอะตกใจเลยเนี่ยแล้วห้องน้ำผู้ชายฮะก็บอกเหมือนกันนะห้ามแอบมองห้ามทำตัวอนาจารเข้าได้ไหมเฮ้ยเข้าได้ฮะแล้วมันก็ต้องพิสูจน์นะสิว่าแบบ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆเขาอ่ะก็จะมีเสียงเพลงฮะสแมะมะแมะมะแอสแมะมะแอ <laughs> ห้ะหงิงกลัวลิขสิทธิ์นะออกมาดีกว่าฮะแล้วนี่ก็มาเจอกับพี่ผอ.ได้ยินเสียงเพลงจากผอ.ฮะทุกคนแต่ว่าอยู่นานไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะแล้วดูท่าเดินอีผอ.นี่มันแบบ <laughs> นี่ผอ.การแสดงอุ้ยห้ะหงิงอยากจะเห็นประวัติเขาอ่ะเดี๋ยวไปส่องแป๊บหนึ่งฮะไหนผอ.โคโช ขอดูหน่อยฮะเขาเป็นควีนเป็นผอ.ที่ใครๆต่างก็อยากได้เบอร์ของเขาฮะ แล้วก็เขาอยากเป็นนักแสดงมากเลยนะแล้วเขาก็พยายามทำตามความฝันเขาอยู่แต่นางก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีนะในการเป็นผอ.อ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยแล้วคนนี้ล่ะ The Judge เขามาที่เนี่ยก็เพื่อมาเรียนฮะแต่สุดท้ายอ่ะก็มาแอบชอบนี่นะผอ.ฮะ เนอะมาขึ้นมาชั้น2หน่อยฮะจะเจอกับ homeless man ฮะเขาบอกว่าคนไร้บ้านคนนี้เป็นประเภทแบบพวกหลงตัวเองฮะ narcissist นะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนกางเกงของเขามาตั้งแต่ปี 2016 ก็เกือบ10 ปีแล้วป่ะ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนกางเกง My God แล้วนี่นะโอ้โหมันจะถอดเสื้อทำไมเนี่ยอ๋อคือเสื้อของเขาอ่ะหายไปเพราะว่าแก๊ง 3A อ่ะฉกเอาไปฮะ <laughs> อะไรเนี่ยแล้วป้ายพวกนี้คือถ้าเรามาอยู่ชมรมนี้เราก็จะได้เอาชนะพวกคุณครูในโรงเรียนนี้ อันนี้คือคำโปรโมทในการเข้าชมรมพี่บูโดฮะ โอ้ยอันนี้ค่อนข้างแรงฮะทุกคนมันน่าจะเป็นโจ๊กฮะเป็นมุกนะอันนี้ก็เอาไปตีความกันเองนะเดี๋ยวห้ะหงิงจะแปลให้ฮะพวกเราจะไม่ใช้เลือดของมนุษย์ในการมาระบายสีแล้วก็อย่าถามนะว่าสีขาวอะเอามาจากไหน อันนี้ขอไม่เฉลยว่ามันอะไรยังไงนะทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้ห้ะหงิงก็มาเจอกับ <laughs> อะไรเนี่ยทาโร่ยามาดะทำไมเป็นสภาพนี้ทาโร่โอ้โห เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แอบชอบตาบูโดนะ โอเคฮะแล้วเขาก็ชอบเล่นมุกกับบูโดนะโดยการจับก้นแล้วก็บอกบูโดว่าไปด้วยกันไหมจ๊ะที่รักอันนี้ <laughs> แม่งเอ้ยแล้วนี่ห้ะหงิงก็เจอบูโดพอดีเลยฮะขอดูหน่อยบูโดโอ้โหทำไมบูโดหล่อสุดเลยแล้วทำไมสภาพอีทาโร่เป็นแบบเมื่อกี้ฮะส่วนคำอธิบายของเขาก็ปกติฮะเป็นหัวหน้าชมรม Material Art แล้วตอนนี้กำลังจะชอบโอกะแล้ว มันถือว่าปกติไหม ไอ้อย่างก็บอกฮู้ฮะแล้วห้ะหงิงก็มาแบบ ไหนชมรมเขาทำอะไรพวกเราจะถ่ายรูปแค่คู่รักคนดังเท่านั้น <laughs> เลิศอย่างเช่นอันนี้ยังไงล่ะอุ้ยช่องห้ะหงิงจะโดนอะไรหล่นใส่หัวปะวะ <laughs> อยู่ดีๆจะโดนบอมไหมวะว่าน่ากลัวอยู่นะซึ่งห้ะหงิงก็เริ่มเห็นอะไรแปลกๆหลายหลายแปลกอยู่นะอย่างเช่นสไปเดอร์แมนขอดูหน่อยสไปเดอร์แมน เขาบอกว่าสไปเดอร์แมนตัวเนี้ยเบื่อที่จะช่วยโลกแล้วฮะก็เลยมาเล่น Tinder แทนนะเพื่อที่จะหาคู่ฮะ เฮ้ยแล้วนี่ฮะในห้องผอ.
อ๋อเป็นเพลงเงียนเงียนเงียนฮะโอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ โอ้ยนี่ฮะ สนุกกันใหญ่เลย แล้วนี้ฮะคือบรรยากาศท้องฟ้านะก็จะเป็นน้องก้อนเมฆน่ารักนุ่มนิ่มฮะนี่ การตกแต่งก็จะเป็นแบบว่าแบ๊วแบ๊วกรุบกรุบฮะซึ่งก็ไม่ค่อยเข้ากับ mod เท่าไหร่นะ <laughs> mod นี่คือแบบค่อนข้างจันนะแล้วที่งงของงงก็คืออาจารย์ก็มานั่งเรียนเหรอเนี่ยอ๋อยายเกณฑ์ค่าเดี๋ยวแล้วคือยายเกณฑ์ค่ามันนั่งเรียนอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะแล้วทีเนี้ยถ้าเราเข้าไปในห้องนี้อ่ะ มันก็ไม่เจอ อ๋อ <laughs> เอ้ยคือเพลงมันแย่มากอ่ะเพลงที่เขาใส่มาฮะก็คือมันเป็นคำหยาบที่หยาบมากๆๆๆนะของเพลงของคัพเค้กอะฮะซักแดะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนั่นแหละฮะแล้วห้ะหงิงอะไม่ชอบป้ายนี้ที่อยู่หน้าห้องอาจารย์เลยฮะหมาห้ามเข้าเฮ้ยทำไมอะห้ะหงิงทำอะไรผิดอ่ะเฮ้ยเราดูป้ายนี้นะ เฉพาะคนที่เป็นเปโดแล้วก็ผู้ล่าเท่านั้นที่จะเข้าได้อันนี้คือ <laughs> มันมาแซะยันเดฟนี่หว่าใช่ไหมฮะแรงมากแล้วดูยายเฮลิคอปเตอร์ของน้องห้ะหงิง <laughs> เฮ้ย ฮอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ให้มันตกใจได้ไหมเฮ้ย <laughs> ดูเวลามันตกใจ มันแบบว่ามีชะงักชะงักเด้งๆนิดนึงอ่ะอ้าวไม่เป็นบ้าแล้วเหรอยายลาบารุอ๋อเป็นบ้าเหมือนเดิมแล้วแล้วเหมือนกับว่า mod เนี้ยจะเข้าห้องเรียนไม่ได้นะพอเข้าห้องเรียนแล้วห้ะหงิงจะ bug อะฮะเดี๋ยวลองเข้าให้ดูนะ เนี่ยปึ้งแล้วมันจะขาวยาวเลยอะฮะดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตรข้ามเวลาเอาเดอร์ถ้าจะข้ามเวลาฮะเนาะและตอนนี้น้องห้ะหงิงก็โหลดเกมมาใหม่แล้วนะห้ะหงิงอยากจะให้เห็นอีกอย่างหนึ่งฮะก็คือท่าเดินของยายเนี่ย <laughs> โอ้ยนอยายเมกามิที่แบบว่าแปลกๆเขาบอกว่านางเนี้ยเป็นคนบุคลิกแปลกๆฮะชอบทำตัวเหมือนเป็นไซโคพาธอะเป็นคนโรคจิตไล่ฆ่าคนอื่นนะทำให้คนอื่นรอบข้างเขาอะเป็นกังวลฮะ เนี่ยนะเหรอ การกระทำทำให้คนอื่นกังวลว่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตโดยการเดินแบบนี้ฮะ งงฮะ ห้ะหงิงอะอยากจะมารอดูตอนเที่ยงแล้วกันว่าน้องๆนักเรียนเขาจะทำอะไรกันบ้างเนาะอ่ะแต่เราเข้าเรียนไม่ได้ก็ต้องใช้แบบว่า debug กันนิดนึงอะ debug ห้ะหงิงพิมพ์ไปแล้วนะแล้วก็กด backslash กดเครื่องหมายบวก มันจะเพิ่มทีละ10 นาทีเห็นไหมฮะทางขวาบนเนาะก็จะข้ามไปตอนบ่ายเลยนี่ <laughs> ทันใจไหมฮะตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้วฮะแล้วห้ะหงิงก็ลืมบอกไปว่ากดตัว Z ได้ด้วยนะ <laughs> ได้ยินเสียงไหม นี่ตดใส่หน้าตดใส่หน้ากดตัวแซดนะเพื่อทำการตดฮะ มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกฮะแต่ตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้วนะน้องๆเขาก็จะนั่งกินข้าวแบบปกติสุขเลยฮะเฮ้ยแต่คนนี้หน้าตาดีเนาะใครอะ stalker คนนี้คือนาย stalker ที่ตามยายโอซนะใช่ไหมที่ขโมยแมวโอซนะมันหน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอยาย stalker อะ โอเคฮะถ้าหญิงอยากจะลองอะไรแบบเบาๆบางๆนะขอแต้มอินโฟจังมาหน่อยแล้วก็ขอซื้ออันนี้หน่อยละกัน <laughs> เฮ้ย ยาพิษนัวรุนแรงฮะแล้วก็มาที่แบบว่าที่เขากำลัง twerk อยู่นี่นะแล้วก็เก็บมาเลยฮะหลังจากที่น้องห้ะหงิงรีเกมมาใหม่อ่ะตัวเกมก็หายกระตุกน้อยลงเลยนะห้ะหงิงแอบรู้สึกว่าเราไม่ควรพับหน้าจอตอนที่เราเล่นเกมอ่ะทุกครั้งที่ห้ะหงิงพับหน้าจอแบบว่าไปดูหน้าจอเดสก์ท็อปอะไรอย่างเงี้ยเกมมันจะกระตุกขึ้นนะฮะห้ะหงิงอยากจะใส่ผงนัวให้น้องแบบโอ้ยน้องนี้ละกันฮะโอ้ย หนอกิ๊ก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 ห้ะหงิงได้มาทุกคนเลยมั้งฮะต่อไปก็เฮ้ย เอานายแพทริกนี่ละกัน bye bye ฮะแพทริกเฮ้ย ห้ะหงิงจะรอดูแพทริกออกฮะแล้วอันนี้ก็สะดุดตาห้ะหงิงแล้วฮะคุณรู้หรือไม่ว่าปีศาจอะอาศัยอยู่ในก้นของทุกคน โอ้ยแต่ละอย่างที่ปวด head จริงๆฮะอุ้ยแต่มารอดูน้องแพทริกออกดีกว่าเขาจะมีลักษณะการออกยังไงนะ ไหน แล้วมันค้างเลยเว้ยเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวได้ยินเสียงคนไอนะ ไอแพทริกไอไม่ใช่หรอ มัน <laughs> อะไรอ่ะ อุ้ยก็ เอ้า สรุปนางรอดเหรอห้ะหงิงไม่เข้าใจตอนนี้คือห้ะหงิงไม่สามารถคุยกับนางได้ฮะ อะไรเนี่ย ห้ะหงิงควรจะ reset เกมใหม่ไหมแบบเนี้ยอุ้ยตอนนี้ห้ะหงิงก็มาแล้วนะแล้วก็กิ๊ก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 แล้วดูซับข้างบนแพทริก heard a bitchy giggle โอ้ยเนาะห้ะหงิงหัวจะปวดกับคนทำ mod อะทุกอย่างจะต้องแบบ มีความจันเสมอเลยฮะไหนขอดูหน่อยทีนี้อยากเห็นแพทริกออกฮะเป็นไงกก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 กโอ้ยน้องแพทริกเฮ้ย เฮ้ยปลาดาวจะตุยแล้วด่วนทำยังไงดีฮะผอ.ก็วิ่งมานะ <laughs> sassy ผอ.ว่ะผอ. the queen แล้วดูทางซ้าย <laughs> my god โอ้ยไปแล้วฮะ ที่น้องห้ะหงิงสังหารนายแพทริกอะห้ะหงิงมีอะไรจะทำต่อด้วยนะห้ะหงิงอยากจะแยกส่วนน้องปลาดาวเนี่ยฮะมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมารอดูฮะเดี๋ยวนะมีคนกำลังจะโอ้ยอะไรอะ โอ้ยโอ้ยต้อง reset เกมใหม่ แล้วในเมื่อน้องห้ะหงิงจะอยากแยกส่วนใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมาคุยกับดอกตุ้ม อันนี้ก่อน ขอเข้าชมรมหน่อย โอ้โห ขอส่องประวัติหน่อย ยายเจ้าของ mod เขาจะให้คำอธิบายกับยายนี่ว่าอะไรฮะ นางคนนี้กล่าวอ้างว่าเขาถูกฆาตกรรมในปี 1980 ในชมรมแห่งนี้ฮะ นางเลยบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ นางคือวิญญาณฮะ แต่คนก็ไม่เชื่อหรอกฮะ เขาก็เรียกนางนี่ว่า bitch อยู่ดีอะ <laughs> เฮ้ย มาเอาของเราดีกว่าอุ้ย อันนี้มีแครอทด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ ส่วนนี้เป็นมีแครอทแฮะ ก็เป็นการตกแต่งของ mod นี้เนาะ นี่ ขอเลื่อยหน่อยละกัน แต่คนน่าจะสังเกต นี่ไง เฮ้ย
Don't even think about it.
เสียงผู้ชายเฉยเลย เดี๋ยวให้หญิงไปเอากระเป๋ามาก่อนก็ได้ เอากระเป๋าอย่างเดียวไม่พอเนาะ น่าจะต้องหาน้องไปด้วยฮะ แพทริก อ๋อ นางอยู่ชมรมผีสิงเหรอ แพทริก แพทริก มานี่ฮะ มานี่ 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 มาแล้วฮะ น้องแพทริกมาแล้วฮะ แล้วก็มันจะรอช้าทำไมล่ะ ไม่ต้องตกใจนะแพทริก <laughs> นี่ไง แล้วก็กดตัว E เพื่อแยก โอ้ย มีคนเห็นด้วยฮะ โอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า อะไรฮะ Fly with camera ได้ไหม <laughs> เอ้ย ติด bug อีกแล้วอ่ะ ให้หญิงจะทำสำเร็จไหมเนี่ย ต้องฆ่ายายตุ้มดอกก่อนนะ โอเค มาแล้วฮะเรื่องเหรอ เรื่องเยอะเหรอ นี่ไง จบ ตอนนี้ให้หญิงก็ได้ของมาแล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสภาจะเดินมาตรวจหรือเปล่า แต่ว่าเราไปจากตรงนี้ดีกว่าฮะ โอ้ไม่ได้ สภาอยู่ โอ้ย
Be more sneaky than that.
สวัสดีฮะ อีดอกตุ้มเก่งนักเหรอ นี่ไงเออเฮ้ยน้องแพทริก เหมือนเดิม มาตรงนี้ดีกว่าแพทริก นี่ให้หญิงพาน้องแพทริกมาตรงนี้แล้วฮะ แพทริกดูอะไรตรงนี้ดิ เฮ้ย ไม่ต้องตกใจนะแพทริก แล้วเอาของมากัน เออ แล้วก็เอ้ยแพทริก เรื่องเยอะนักเหรอ แล้วก็เอาละให้หญิงหั่นน้องปลาดาวสวายแล้วฮะ เฮ้ย ไหนขอดูหน่อย โอ้โห ลองมาตั้งนานกว่าจะโหลด mod เสร็จก็ไม่ใช่ ฮะ เอาแพทริก ก็จะเป็นกลายเป็นคนฮะ นี่นะ ส่วนหัวเขาก็จะกลายเป็นน้องโลนซ่าฮะก็จะกลายเป็นคนปกติฮะทุกคน โอ้ยให้หญิงกิ๊กกิ๊กน้องตัวเล็กตัวนั้นมาแล้วฮะ สวัสดีฮะ เป็นหัวหน้าชมรมนักเลงเหรอ โดนไปก่อน เออเฮ้ย แล้วขอลองแยกหน่อย อ่ะน้องก็จะเป็นนักเรียนธรรมดาฮะทุกคน แล้วก็นี่เหรอชมรมพี่บูโดอ๋อพี่บูโดไม่ได้เป็นหัวหน้าแล้วเหรอ อ๋อ เป็นบูโดฮะ บูโดก็ยังคงเป็นบูโดนะ แล้วก็มีอายาโนะ เฮ้ย ทำไมอายาโนะแปลกๆ อันนี้ก็อายาโนะเลยนะ ขอดูรายละเอียดหน่อยฮะคำอธิบายก็ไม่มีอะไรนะทุกคน เขาก็บอกว่าเป็นคนที่ชอบทาโร่แล้วก็อายที่จะสารภาพรักนะฮะ ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าตัวละครมันแบบว่า แปลกๆไหมเหมือนแบบ <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ใช่อายาโนะที่ทำไมคนวิ่งกันวะ คนวิ่งแล้วเราเลอะน้ำแดงอยู่ คนวิ่งเต็มไปหมดเลยฮะอุ้ยวิ่งทำไมอ่ะอายาโนะเราจะไม่เห็นกลัวอะไรเลยอายาโนะเดินมากับเราหน่อยดี นี่ยายอายาโนะเค้ก ดูนี่ แล้วเสียงผู้ชายด้วยซ้ำ โอเค ขอลองถือหน่อย นี่ตอนเราถือก็จะเป็นแบบนี้ฮะอ่ะก็ยังโอเคก็ยังโอเค ถ้าหญิงมาสะดุดตากับอันนี้นะ เป็นโมเดล something ฮะทุกคน อ๋อแล้วตรงนี้เราใส่ได้ด้วยเหรออุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ถ้าหญิงเพิ่งรู้นะว่าเราสามารถ dump ตรงนี้ได้อ่ะอ๋อถ้าหญิงไม่แน่ใจว่าแบบ patch ล่าสุดเราสามารถเอามาทิ้งเอาคนมาทิ้งตรงนี้ได้ไหมแล้วลองแยกส่วนโอ้โหนั่นว่าแล้วความบั๊กเริ่มบังเกิดแล้วฮะนี่ก็จะกลายเป็นผู้ชายฮะโอ้ซึ่งคร่าวๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะทุกคนเฮ้ยไอ้นี่มันสู้เราฮะ เอาโดนสเปรย์เลยเว้ยเฮ้ยอีตานี่มีสเปรย์พริกไทยเหรออ่ะก็คือนี่ก็น่าจะเป็นคร่าวๆฮะเล่น mod นี้คร่าวๆเนาะก็เป็นการแสดงให้เห็นอะไรแปลกๆฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ดูจนจบนะฝากกดไลค์กด sub ให้น้องห้ะหงิงหน่อยฮะวันนี้ก็ไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ